<coughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนนะคะ อยู่ในเกมนี้กันอีกแล้ววันนี้เราจะมาสอน <coughs> สอนการเป็นโจ็กเกอร์ยังไงให้แกแบบชนะนะคะ ก็เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยยูฮู การเล่นแบบโจ๊กเกอร์ให้เนียนนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบโหวตให้แบบออกชนะเลยก็ได้นะคะ อาจจะแบบทำตัวน่าสงสัยนิดนึงไม่ให้แบบทุกคนโหวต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 แล้วเราก็จะชนะใช่ไหม โอเค ก็ในการเป็นโจ๊กเกอร์จะร่วมมือกับลูกเรือหรือไม่ก็ ไม่ร่วมมือก็ได้นะคะ ถ้าเราแบบทำตัวน่าสงสัยพออ่ะเราก็จะแบบถูกโหวตแล้วก็ชนะ คือเดี๋ยวหน่อยเนี่ยก็จะทำตัวน่าสงสัยคือวิ่งวนๆไปนะคะวิ่ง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 นะคะทำตัวน่าสงสัยแบบหาจังหวะรอโอกาสอะไรอย่างนี้อ่ะ ไป ปึ๊ด จึ๊ด ชึด ชึด ชึดนะคะ ก็ทำตัวน่าสงสัยก็อย่าไปพอนะคะต้องตามคนอื่นเขาด้วยนะคะโอเค ตามคนอื่นเขาไป อุ้ยตามไม่ได้แล้วอย่างนี้โอเค อ้าวประตูปิดตามไม่ได้แล้วทีนี้ ซวยแล้วอ่ะ นั่นมีเขตการฆ่าที่หนึ่งก็พอโอเคไป เราจะตามสีเหลืองไปไม่หยุดหย่อนเลยนะคะ โอเค อ้าวแล้วสีเหลืองหายไปไหนอะ สีเหลืองเอ้า สีเหลืองหายทุกคน What the แมว What the แมว What the แมวโอเค What the แมว What the แมว อ้าวมันปิดประตูที่ค้างหมดแล้วแสดงว่า impostor ตัวอยู่ตรงนี้แน่นอนเลยสีน้ำเงินปะเออสีน้ำเงินใช่ไหมสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเขาไม่ทำทางอะ เขาไม่ทำทางแล้วสีส้มก็ยืนทำทางอย่างเงี้ย <coughs> จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดโอเคทำตัวแบบน่าสงสัยเข้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ยืนแบบตรงข้างศพอย่างเงี้ยก็ได้นะทุกคนค่ะโอ้ยจะปิดไฟเลยนั่งหนาวเฮ้ยโอ้ย ปิดไฟแล้วมันลำบากเข้าใจไหม รายงานทำไมอ่ะรายงานทำไมอ่ะ รายงานทำไม สีม่วงฆ่าเราแล้ว ดูก่อน Oh my gosh
ผมเจอสีแดงกับ
โอเคเราออกกันเถอะ ทางไม่เป็นท่าเลยค่ะ โอเค เราจะมาสอนอีกอย่างนึงนะคะทุกคนคือสอนการเป็นอ๋อไม่มาแล้ว